สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม กับช่างแพนสีเฟอร์นิเจอร์ครับ เดี๋ยววันนี้สิพา เอฟ ซี มารับชม งานไซต์งานคลองหกธัญญะของเฮาครับ เดี๋ยวว่ามันสิมีกี่หลังครับ เดี๋ยวผมสิพาไปชมครับ เริ่มจากหลังแรกเลยครับ หลังแรกหลังนี้สิเป็นบ้านตัวอย่างครับ บ้านตัวอย่างที่ผมเฮ็ดไปหลายปีแล้วครับหลังนี้ ตัวนี้คือหลังที่สองครับ หลังที่สอง บี หนึ่ง หลังนี้ บี สอง เฮากำลังเฮ็ดอยู่ครับ บี สอง โซนนี้เฮาได้ทั้งหมดเจ็ดหลังครับ โซนนี้ผมได้ทั้งหมดเจ็ดหลัง เดี๋ยวสิพาไปชมว่าทีมงานเฮากำลังเฮ็ดอิหยังอยู่ครับตอนนี้ครับ อันนี้ก็โคมไฟเป็นโคมไฟลูกค้าเก่าครับ ลูกค้าเปลี่ยนสีใหม่ครับ จัดให้ครับผม ก็จะมีอยู่สามดวงครับ นี่ทีมงานกำลังแปะหนังสือพิมพ์อยู่ครับ เดี๋ยวพาเขาไปชมข้างในครับว่ามีอย่างแน่ครับ เข้ามาก็สิพ้อบานประตูบานแรกบานนี้เป็นสีพ่นเขียนลายครับก็เขามาสิมีเป็นไม้สนครับผม ไม้สนจั่วเป็นสีโอครับ หลังนี้ บี สอง เฟอร์นิเจอร์บ่ค่อยหลายส่ำบ้านตัวอย่างครับ เพราะว่าลูกค้าเพิ่นอยากได้ประมาณนี้ครับ ก็จะมีตู้สีพ่นชุดครัว แล้วก็ลามิเนตใบหนึ่งครับ ชุดครัวไทยก็จะมีตู้ ตู้ใบหนึ่งแล้วก็ซิงค์ครับผมโซนนี้จะเป็นครัวฝรั่งครับ ครัวฝรั่งเดี๋ยวจะพาไปชมอีกครับตอนนี้ทีมงานกำลังไล่เก็บงานเก็บรายละเอียดอยู่ครับเจ้าของบ้านที่เขามาเมื่ออื่นครับผมสุดนี้เป็นบานประตูทั้งหมดสิบเอ็ดชุดครับ เขียนลายเอาบททุกวงเลยครับผมจุดสีมีประมาณนี้ครับห้องนอนสามห้องครับ บรรยากาศดีครับกลางทุ่งนาครับผมมีตู้สุดหนึ่งครับเนี่ยก็สิประมาณนี้ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจทำสีเฟอร์ก็ติดต่อมาได้ครับ Facebook หลักแพนลาวาหรือว่าสิเพจทีมงานปริญญาช่างครับแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง ห้า เก้า แปด ห้า เจ็ด คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ